พี่เมลคะเกดขอปรึกษาอะไรหน่อยสิคะ
อืม ครับ
คือช่วงเนี้ยค่ะเกดมีเพื่อนทักมาหลายคนเลยทักมาปรึกษาคนนึงก็บอกว่าช่วงเนี้ยทะเลาะกับแฟนแล้วก็จะลอก
ครับ
จะทำท่าเลิกแหละไม่เลิกแหละบางคนก็บอกว่าช่วงนี้กำลังเตรียมสอบทำงานอยู่ซึ่งเขาก็เครียดมากเลยว่าจะสอบทำคะแนนได้ไม่ดีแล้วก็มีคนนึงที่บอกว่าเพิ่งเลิกกับแฟนคือมันเหมือนรอบตัวเกดตอนนี้มีแต่เรื่องเครียดไปหมดเลยค่ะเกดจะทำยังไงดีอะค่ะ
ครับ อย่ากังวลไปเลยพระเยซูจ่ายชำระให้เราหมดแล้ว
เอ๊ะพี่เมลคะใส่เสื้ออะไรอะขอดูหน่อยได้ไหม
จ้ะ สวยไหมนะ
เฮ้ยหมุนตัวให้หน่อยได้ไหมอะ
ว้า ว
โอ้
ใส่สบายมากๆเลย
นี่ ดูสิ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 
ฮะ
โห ความหมายดีมากเลยอ่ะอุ้ยพี่เมลหาซื้อที่ไหนคะเนี่ย
ซื้อในออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ได้นะผม ขึ้นช่องทางเลย จะบอกว่าผ้าใส่สบายมากแล้วใส่เดินประกาศได้ด้วย
โห
ว้าว
เสื้ออะไรกันเนี่ย
ของดีมากๆเลยต้อง First Corinthians เท่านั้นนะครับผม
กับแบรนด์เสื้อคริสเตียน 1Corinthians13 แบรนด์เสื้อความรักของพระเจ้าค่ะ